สรุปผลการดำเนินงานโครงการอบรมหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารขั้นพื้นฐานสำหรับนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ นักศึกษาจากเป้าหมาย ห้าสิบ คน เข้าร่วมจริง สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่ บุคลากรสายวิชาการเป้าหมาย หนึ่ง คน เข้าร่วมจริง หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย บุคลากรสายสนับสนุน เป้าหมาย สี่ คน เข้าร่วมจริง สี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รวมทั้งสิ้นจากเป้าหมาย ห้าสิบห้า คน เข้าร่วมจริง ห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท มีรายละเอียดงบประมาณดังนี้ คือ หนึ่ง ค่าตอบแทน สองพันสี่ร้อย บาท สอง ค่าใช้สอย สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สาม ค่าวัสดุ ห้าพันสิบห้า บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จำนวนงบประมาณคงเหลือ สามร้อยสี่สิบห้า บาท การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการคือ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ สี่สิบเจ็ด คน จากทั้งหมด ห้าสิบ คน ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพคือ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการทำแบบทดสอบผ่านกว่าร้อยละเก้าสิบ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์คือ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้ความรู้ภาษาจีนขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสามารถสื่อสารภาษาจีนขั้นพื้นฐานได้ และนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสามารถจำและเขียนคำศัพท์ภาษาจีนได้ดี
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้นะคะ คือ หนึ่ง นักศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรม มีความรู้พื้นฐานด้านภาษาจีน สอง นักศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรม มีความมั่นใจในการใช้ภาษาจีนมากยิ่งขึ้น สาม นักศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรม มีการพัฒนาต่อยอดการเรียนรู้ภาษาจีน เพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคต ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลทั่วไปของผู้ของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่สองเพศชายจำนวน ยี่สิบ คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่สองเพศหญิงจำนวนคน ยี่สิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ รวมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถามนะคะ เฉลี่ยภาพรวมมากที่สุด ค่า x สี่จุดห้าหนึ่ง เอส ดี ศูนย์จุดห้าห้า ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ สถานที่จัดกิจกรรมเครื่องปรับอากาศไม่เย็นและห้องคับแคบค่ะ สอง ควรเพิ่มกิจกรรมนันทนาการ สาม ควรส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมอบรมต่อเนื่องทุกปีค่ะ ปัญหาและอุปสรรคและแนวทางการดำเนินโครงการครั้งต่อไป ปัญหาและอุปสรรค ระยะเวลาการฝึกอบรมสั้น สถานที่คับแคบจนเกินไปค่ะ แนวทางการพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไปนะคะ เพิ่มระยะเวลาในการฝึกอบรมให้ต่อเนื่อง เปลี่ยนสถานที่การจัดกิจกรรมค่ะ สรุปนะคะ โครงการอบรมหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารขั้นพื้นฐานสำหรับนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ทำให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ และได้เพิ่มทักษะด้านการใช้ภาษาจีนของตนเอง และสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต จากการเก็บแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมโครงการร้อยละเก้าสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการ ปัญหาและอุปสรรคของโครงการคือระยะเวลาอบรมสั้นทำให้การอบรมไม่มีความต่อเนื่องค่ะ
โครงการอบรมการให้ความรู้ในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า และจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตนเอง ดำเนินโครงการ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลบางปะอินชั้น สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลา แปดโมงครึ่งถึง สามโมงสิบนาที จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการเป้าหมายจำนวนคน หกสิบ คน เข้าร่วมจริง ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน โดยใช้งบประมาณจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งมีรายละเอียดของงบประมาณดังนี้ จำนวนเงินที่ได้รับการอนุมัติ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท จำนวนเงินที่เบิกจ่ายจริง เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบหก จำนวนเงินที่คงเหลือ สี่พันหกร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือที่เข้าร่วมกิจกรรม หน่วยนับคน ผลการดำเนินงาน ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือเข้าร่วมโครงการทั้งหมด ห้าสิบ คน จาก หกสิบ คน ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ ร้อยละความรู้ความเข้าใจ หน่วยนับร้อยละ ผลการดำเนินงาน ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือ ทำแบบทดสอบผ่านร้อยละ เก้าสิบ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือที่เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ความเข้าใจในการป้องกันตนเอง สอง ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือที่เข้าร่วมโครงการได้จัดทำหน้ากากอนามัยเป็นของตัวเองไว้ใช้ ผลที่ได้รับและประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการกิจกรรมนี้ หนึ่ง ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือที่ผ่านการอบรมได้นำความรู้ที่เข้าอบรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง สอง ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือที่ผ่านการอบรมมีความสามารถในการจัดทำหน้ากากอนามัยจำหน่าย ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือเพศชาย จำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ประชาชนหมู่ที่สอง บ้านเลนเหนือเพศหญิง จำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม เกณฑ์การพิจารณาระดับความพึงพอใจ เฉลี่ยภาพรวม มาก ข้อเสนอแนะ หนึ่ง อยากให้จัดกิจกรรมสนทนาเพิ่ม เพื่อทำความรู้จักกันในการทำกิจกรรมร่วมกัน สอง อยากให้จัดโครงการมากกว่าหนึ่งวัน ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ระยะเวลาการฝึกอบรมสั้นเกินไป สอง จำนวนคนเข้าอบรมไม่ครบตามจำนวนที่ตั้งเป้าไว้ สาม สถานที่จัดกิจกรรมเครื่องปรับอากาศไม่เย็นและห้องแคบเกินไป แนวทางพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป หนึ่ง เพิ่มระยะเวลาการฝึกอบรมให้ต่อเนื่อง สอง ดำเนินการหาคนให้ครบตามจำนวน สาม ต้องเช็คของและสถานที่ให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำโครงการที่สถานที่นี้ บทสรุป โครงการบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ มีประสิทธิภาพในการป้องกันได้ดียิ่งขึ้น ลดการติดเชื้อในเขตเทศบาลตำบลบางปะอิน และความรู้ความเข้าใจ และความพึงพอใจที่มีต่อผู้อบรมในครั้งนี้ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ปัญหาและอุปสรรคก็คือสถานที่จัดกิจกรรมเครื่องปรับอากาศไม่เย็น และห้องคับแคบเกินไป ข้อเสนอแนะ อยากให้จัดกิจกรรมโครงการมากกว่าหนึ่งวัน